วันนี้เสนอเรื่อง แฟนสาวผู้ไม่ปล่อยให้ผมได้ตายสักที ตอนที่5
นอกจากฉันแล้ว ก็ยังมีอีกคนที่เรคุงอยากให้ฉันพาไปเจอที่โรงเรียนอีกงั้นหรอ อีนางนั่นมันเป็นใครกันล่ะ
แล้วจะหยิบไม้ปัดออกมาทำไมกันเล่า เอาไปเก็บเลยนะเฮ้ย เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะ ตอนที่ฉันตาย หมอนั่นก็ไม่ได้ไปร่วมงานศพก็เลยเป็นห่วงนิดหน่อยนะ ฉันเองก็กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วด้วยสิ คนที่จะรบกวนได้คงมีแค่เธอแล้วล่ะ
มีแค่เรา ได้เลยค่ะ
หดหู่สุดๆไปเลยแฮะ
แค่ครั้งนี้เท่านั้นนะ
ขอบใจนะ
เอ๊ะ คนนั้นมันโทโมดะที่เรียนอยู่ห้องข้างๆนี่นะ คนที่เรคุงอยากเจอคือคนนี้เองเหรอ
รู้จักด้วยเหรอ
เพื่อนของเรคุงน่ะ ฉันรู้จักทุกคนแหละ โทโมดะกับเรคุงรู้จักกันตั้งแต่เรียนชั้นประถม แถมเขายังเป็นสมาชิกชมรมเทนนิส พักอยู่ที่ห้อง 405 ที่หอพักเดียวกันกับเรคุง แล้วก็อาศัยอยู่ด้วยกันกับพ่อ แม่กับน้องสาว ตอนนี้น้องสาวของโทโมดะคุงเรียนอยู่ชั้นป.4 ส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็ 093
รู้เยอะไปไหมอ่ะเธอน่ะ
ก็จำไว้เผื่อเรคุงหนีไป ฉันจะได้ตามจับเพื่อนเธอไงล่ะ ฉันจำข้อมูลเพื่อนของเรคุงได้ทุกคนเลยนะเออ
โถ่เอ้ย แกจะมาตายเพราะโดนรถชนแค่นี้ไม่ได้นะเว้ยเล่ ให้ตายฉันก็จะไม่ยอมไปงานศพของแกเด็ดขาดเลยไฟ พวกเราเป็นเพื่อนรักกันไม่ใช่หรือไงเล่า แกจะมาตายก่อนฉันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
โทโมดะ
เอ๊ะ เล่
นี่นายมองเห็นฉัน
หืม โทโมดะคุง ไม่ใช่ว่านายต้องไปเข้าเรียนคาบต่อไปที่ห้องเรียนหรือไงเอ่ย ทำไมถึงยังมานั่งอยู่ตรงนี้อีกล่ะหืม
เมื่อกี้นี่แกบอกว่าใครเป็นเพื่อนรักกันฮะ
หรือว่านายจะบอกว่าฉันจำตารางเรียนผิดกันเอ่ย
อ้าย
วันนี้คือเพื่อนของผมเองล่ะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถมองเห็นผีได้ด้วยล่ะครับ